สวัสดีค่ะ วันนี้ Ginjeen Youdee จะพาไปนอกสถานที่กันนะคะ สถานีปลายทางตงกวน มีคนเคยบอกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่ว่าคือเรื่องราวระหว่างทางค่ะ ระหว่างทางจากเซินเจิ้นไปตงกวน เราผ่านอุโมงค์มาหลายอุโมงค์มากเลยนะคะ เลยเก็บภาพมาฝากกันค่ะ เนื่องจากที่จีนมีภูมิประเทศไม่เหมือนกับประเทศไทย จึงทำให้มีการขุดเจาะอุโมงค์เป็นเส้นทางเดินรถค่ะ ประเทศจีนจึงมีความชำนาญในการสร้างอุโมงค์ อุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศจีนยาวถึง สิบแปด กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่มณฑลซานซี ที่สุดยอดไปกว่านั้นนะคะ ประเทศจีนเขาสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลด้วยนะคะ อุโมงค์ใต้ทะเลเนี้ยเป็นเส้นทางเดินรถเหมือนกับอุโมงค์ที่เราเห็นนี่แหละค่ะ วันนี้เดินทางตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้าสว่างนะคะ และขากลับเนี่ยเราก็เจออุโมงค์อีกอีกอุโมงค์นึงนะคะ ซึ่งมีความยาวมากๆเลยอ่ะ เพื่อนๆลองกั้นหายใจสิคะว่าก่อนจะออกอุโมงค์เนี้ยเรากั้นหายใจได้นานเท่าความยาวของอุโมงค์หรือเปล่า ต่อไปนะคะจะเป็นจุดพักรถของประเทศจีนค่ะ อย่างประเทศไทยเราก็จะมีปั๊มน้ำมันนะคะ เพื่อให้เราพักรถพักเข้าห้องน้ำหรือว่าพักซื้อของในมินิมาร์ทนะคะ ส่วนต่อไปขอแนะนำสัญลักษณ์ทางการจราจรนะคะ อย่างในวงกลมสีแดงนะคะ ก็คือแสดงเห็นว่าจุดพักรถจุดนี้มี บริการซ่อมรถค่ะ อย่างจุดพักรถอันนี้นะคะ เราเลี้ยวรถเข้ามาก็อยู่ด้านขวามือค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับสัญลักษณ์ทางการจราจรค่ะ อย่างอันแรกเนี่ยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสามารถจอดพักรถได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะมีบริการเติมเชื้อเพลิงค่ะช้อนส้อมแบบนี้แสดงว่ามีอาหารไว้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายอาหารต่างๆนะคะ ขับรถเข้ามาด้านในนะคะ เห็นสถานีชาร์จรถไฟฟ้าค่ะทุกคนปัจจุบันที่จีนนะคะ มีการใช้รถไฟฟ้าเป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นจุดพักรถก็จะมีบริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าห้องน้ำของจุดพักรถจะเป็นยังไงมั่ง คำล่ำลือที่เขาว่าห้องน้ำจีนไม่สะอาดจริงหรือเปล่านะ ตามในคลิปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้ประเทศจีนนะคะ การรักษาความสะอาดในห้องน้ำสาธารณะถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะอ่าต่อไปนะคะเราเดินมาตรงจุดที่เขาบริการอาหารนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีทั้งร้านกาแฟ ร้านขายของฝาก หรือว่าจะเป็นมินิมาร์ทนะคะ ร้านขายของ อันนี้จะเป็นพวกของกินเล่นของทอดอะไรประมาณนี้ค่ะ จุดต่อไปก็จะเป็นจุดนั่งทานอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นวดไฟฟ้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครขับรถมาไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สแกนแล้วก็นั่งเก้าอี้นวดนี้ได้เลย ต่อไปเรากำลังออกจากจุดพักรถนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จรถไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นของรถยี่ห้อต่างๆนะคะ ซึ่งมีหลายแบรนด์เลยทีเดียว ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดบริการน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันก็คือตรงนี้เลยนะ
อย่างการเติมน้ำมันที่จีนนะคะ เราก็จะแจ้งเด็กปั๊มว่าเราต้องการเติมเท่าไหร่ พอเติมเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปจ่ายเงินในมินิมาร์ทด้านใน แล้วก็นำใบเสร็จมาให้กับพนักงานที่เติมน้ำมันให้เราตะกี้ค่ะ
ถึงแล้วค่ะจุดหมายปลายทางของเราตงกว่านนะคะ วันนี้เก็บภาพสภาพบ้านเมืองของเขามาให้เพื่อนๆชมกันค่ะสอง สองข้างทางยังเป็นตึกสไตล์นี้อยู่เลย เพื่อนๆว่าไหมว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
ทุกครั้งที่เราได้เริ่มออกเดินทาง เราก็มักจะเจอกับเรื่องอะไรต่างๆที่เราคาดไม่ถึง บางครั้งฝนก็ตก หรือบางครั้งเราก็หลงทาง แต่ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางที่ดี มันก็คือประสบการณ์ดีๆนะคะ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำให้เราได้สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ ออกเดินทางไปด้วยกันนะคะ แล้วครั้งหน้าพวกเราจะพาไปที่ไหน ไปกินอะไร ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย